สวัสดีครับวันนี้นะคะผมจะพามากินมะม่วงนะคะทำเองเลยจ้ะ คือว่าเราจะว่าเราจะทำคลิปแบบว่าวิสอนทำเนาะแต่ว่าคือแบบมันพังแต่ก็เลยไม่ได้ทำเนาะมาทำคลิปกินแทนนะครับต้องขอโทษนะครับ แซ่บมากเลยจ้ะนี่คือคนทำนะคะ เพื่อนสาวค่ะ วิวบรรยากาศนะคะ พูดจะจัดเลยตัวมันมีเสียงก๊อบแก๊บจ้ะ
หน้าตาผิวพรรณแบบนี้ละ
มาจ้า
ผมเอาคนนี้นะ
ชิมก่อน
ถอยไปแล้วผมจองคนนี้ละถ้าได้เธอมาแล้วฉันจะไม่แบ่งให้ใครและฉันจะไม่ยอมให้ไปรูปร่างแบบนั้นนะหน้าตาและผิวพรรณแบบนี้ละ ผมเอาคนนี้นะถอยไปแล้วผมจองคนนี้ละถ้าได้เธอมาแล้วฉันจะไม่แบ่งให้ใครและฉัน
มาค่ะกินมะม่วงด้วยกันค่ะ น้ำจิ้มไม่ใส่ปลาร้า <laughs> น้ำจิ้มนะคะก็จะใส่แบบว่ารสดีน้ำปลาผงชูรสนะคะแล้วก็แบบ ใส่พริกเนาะข้าวคั่วจ้ะ แค่นี้จ้ะแล้วก็มีมะม่วงที่หาได้จากธรรมชาติผู้จัดก่อมันปุ๊บ ดูจ้ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายจ้า